วันนี้จะทำไก่นึ่งนะคะ เมนูไก่นึ่งคิดเอง สูตรตัวเอง <laughs> นี่ แซะแซะก่อน แซะด้านข้าง แซะด้านข้างแล้วก็หมัก หมักเอาให้แบบว่า รสชาติมันซึมไปหน่อยเนาะ แหวะแหวะมาหน่อยอะค่ะ จะได้เวลาหมักอะไรรสชาติมันจะได้เข้าไปในเนื้อไก่
เราไม่เอาหัวใช่ไหม
ไม่เอาอะค่ะ ตัดหัวทิ้ง
ตัดตรงนี้นะ
ตัดไปเลยค่ะ อ่า เนี่ย แหวะแหวะอย่างเงี้ยค่ะ ทำอย่างนี้เลย เวลาหมัก รสชาติจะได้เข้าไปใน ซึมไปในเนื้อไก่เนาะ คาดว่าจะได้โอเค รสชาติจะได้
อืม
จัดๆนิดนึง แล้วก็ทำน้ำจิ้มจิ้มต่างหาก
ตัดเล็บ
ตัดเล็บให้ไก่ด้วย เราก็จะเตรียมเครื่องนะคะเนี่ย เครื่อง ข่าตะไคร้
จะได้หอมหอม
พร้อมใบมะกรูด อันนี้จะเตรียมยัดในตัวไก่นะคะ ให้มันหอมๆ อันนี้ไม่ใช่ต้มยำไก่นะคะ เอาใส่ชูรสโรยลงไปเลยครับ เอา เอาตามที่พอใจ เอาตามที่ชอบ โรยลงไปในเครื่อง เครื่องที่เราจะยัดไส้ สูตรของเราเองนะคะ ใส่ซอส ซีอิ๊วขาว กระแทกเข้าไป กระแทกเข้าไป ซีอิ๊วขาว
ไปแล้วอีก
อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ ใส่อีกป้า ใส่อีกป้า
เค็มไหม
อ่า ใส่ไปแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราเอาเกลือน่ะมาทาตามตัวไก่
มา
แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ เอาเปิดพริกไทยไม่ออกอีก เหยาะออกไป
โอ้โห
พริกไทย
อือหือ
พริกไทยมันไอ้นี่ชื้น
พอละเดี๋ยวกิน
เหยาะซอสหอยนางรมไปอีกนะคะ นี่
น้ำตาลไหม
ใส่ไปเลยค่ะ จัดใส่น้ำตาลไปเลยนะ อันนั้น ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ น้ำตาลไปเลย สองช้อนป๊าป๊า โอเค แล้วก็ขยำขยำขยำ ขยำให้รสชาติมันเข้าไปแทรก ตามข่าตะไคร้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอายัดเลยค่ะ ยัดเข้าไปในท้องไก่ อ่า คลุกคลุกไก่ก่อน คลุกไก่ค่ะ อ่า คลุกเคล้า
ก็มีเครื่องเทศเครื่องในอยู่ในนี้นะ
ข้างในก็จะมีพวกตับ เครื่องในไก่อ่ะ มีเครื่องในพวกตับพวกกึ๋น
แล้วเราค่อย
อันนี้เอาถูๆเลยนะคะ ถูไถ ให้ซึม ให้รสชาติเข้าไปซึมไปแทรก เวลากินจะได้รสชาติจัดจ้านขึ้นมานิดนึง ถ้าเด็กไม่กินนี่เราก็ใส่พริกได้นะคะ จริงๆอยากจะใส่พริกด้วย แต่ใส่ไม่ได้ เพราะลูกชายต้องกินด้วย ก็เลยไม่ใส่พริกนะคะ แต่ใครจะใส่พริกเพิ่มก็ได้ ถ้าเกิดไม่มีเด็กกินนะ คนโตกินอย่างเดียว อ่า เอาไปตรงซอกตรงแทรกตรงซอกขา ถูๆตรงซอกขานี่นะคะ ใส่เข้าไป ยัดเข้าไป เตรียมยัดแล้วนะคะ พอรู้สึกว่าจะเข้าเนื้อแล้ว เราก็เอาพวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยค่ะ ยัดลงไป ยัดลงไปในนี้เลย ยัดไปในท้องเลยอย่างเงี้ยนะคะ ยัดไปให้หมด เราก็จะเอาจานนะคะ นี่วางลงไปเลย แล้วก็เอาไก่วางไปแบบนี้เลย เพื่อความอร่อย ปิดฝา แล้วรอ รอสักพักเนาะ ประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงว่าใกล้สุกหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาเปิดให้เพื่อนดูนะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ ใส่พริกกับ กระเทียมตำให้ละเอียด แล้วก็เดี๋ยวก็เติมรสชาตินะคะ เราจะใส่อะไรก็ตามสไตล์ที่ชอบเลย อันนี้ก็ตำ พอสมควรแล้ว ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ จะใส่มะนาว
อืมหอมนะ
บีบมะนาวลงไปตามที่ชอบเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวๆ ใครชอบไม่เปรี้ยวมากก็ไม่ต้องใส่เยอะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลา ตามด้วยน้ำตาล ใส่น้ำตาลด้วย อันนี้ก็จะเป็น ผงชูรส ชูรส ชูรส
เกลือใส่ได้เนาะ
ชูรสตามชอบใส่เกลือได้ค่ะ
จะเค็มปะ
ไม่เค็มค่ะ ใส่ไปเลย
ไม่เค็ม
ไม่เค็มหรอกป้า เกลือนะ จริงๆเขาก็เอาแต่เกลือใส่ แต่ใส่น้ำปลาก็หอมหวน หอมหวนชวนกิน ถ้าเราอยากให้มันมีน้ำหน่อยๆ เราก็ใส่น้ำอุ่นลงไปก็ได้นะคะ มันก็จะมีน้ำ
เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำน้ำไก่ใส่ลงไป
นี่ก็เสร็จแล้ว เตรียมตักใส่ถ้วย
อือหือ
ก็คือคือเค็มหรือว่า
สุดยอด สุดยอดของความเผ็ด
สุดยอดของความเผ็ดไง
อืม
ได้แล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอา เอาน้ำไก่อะที่มันหยดหยดลงไปเอามาเติม แค่นี้เสร็จแล้ว น้ำจิ้มของเรา ทีนี้
ว้า
มาดูไก่นะคะ ไก่สุกแล้ว ควันขโมงโฉงเฉง พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ค่ะ เตรียมจ้วง เตรียมจ้วงกิน <laughs> คนหิวอยู่นี่
ลอง
<laughs> คนหิวไม่ได้กินข้าวกลางวันด้วย หิวมาก หิวไหมครับ
ลองชิม
อ่านี่นี่เฉือนเลยเฉือนเลย
กูเกิลเอาเนื้อ เนื้อสุกไปเลย
ดูซิ รสชาติจะแจ๋วขนาดไหน
ป้าป๊าครับ
ครับ
แต่มันต้องมีแบบหนูด้วยนะ
ครับ
แต่ร้านกับข้าวเขามีแบบ
น้ำน้ำ น้ำน้ำเนี่ยกูเกิลเนี่ย
กูเกิลก็กินกับน้ำก็ได้ รสชาติมันมีอยู่แล้วค่ะ
โอ้โหเนื้อมัน
เหนียวเหรอ
นุ่มชุ่มฉ่ำไม่ชุ่มฉ่ำไม่เหนียว
อ๋อ
ได้เลยนะลูกนะ
นี่ค่ะ
ป๊าป๊าครับนี่มันไก่หรือมันเป็ด
ออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยโอ้โหน่ากินมากป๊าป๊าเฉือนเลยป๊าป๊า
มันไก่หรือมันเป็ดนะคะป๊าป๊า
ไก่ครับ
ไก่ลูกไก่
อันนี้อันนี้จะเป็นไก่บ้านนะคะ
ไก่บ้าน
ไก่บ้านอาจจะอร่อยกว่าไก่
เชิญให้ดู
ไก่เลี้ยง เอ้ยเขาเรียกไก่อะไรนะป๊าป๊า
ทำไมไก่มัน ทำไมไก่มันตัวอย่างนี้
ไก่ทั่วไปที่ไม่ใช่ไก่บ้านอ่ะเขาเรียกไก่เลี้ยงใช่ปะเอ้ยก็เลี้ยงเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เขาเรียกไก่ เรียกไก่อะไร เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ แก่ขนาดนี้เรียกเรียกไก่ไม่ถูก แต่อันเนี้ยไก่ไก่บ้าน ไก่บ้านกินอร่อยอ่ะ ถ้าไก่ที่เขาเลี้ยงทั่วไปอ่ะ คือมันจะเนื้อไม่เหมือนกัน มันจะไม่ซุย แต่ท่านี้นะคะ มันจะเนื้อน่ากิน อ่า ป๊าป๊าลองจิ้ม
ป๊าป๊า
จิ้มรสจัดจัด
โดเรมอนตัวนี
เผ็ด เผ็ดจัดจ้าน
้
อืม
อร่อยไหมป๊า
เนื้อมันนุ่ม ถึงจะเป็นไก่บ้านเนื้อนุ่ม แล้วก็
แม่ครับ
ครับผม
มันไก่สด มันจะช่ำๆ
นี่ครับ
รสชาติชุ่มฉ่ำ
ครับ
เต้นกินเลยลูก กินเลยครับ
ก็น้ำไม่ได้นี่ อืม อืมลองชิมดูลูก
จะเป็นลักษณะน่า
ดูครับตักให้
ก็น่ากินนะ
ป๊าป๊าครับผม
ก็ลองกิน
ได้
ลองกินนะคะ นี่ตัดมาหนึ่งชิ้น
เฮ้ยผมแบบพักตรงนี้ดีกว่า
ค่อยๆจิ้ม จิ้มจิ้ม
เนี่ยตรงนี้ของพ่อ
แล้วก็ อืม
นี่ขา
อร่อย
แม่เม กระดูก
อร่อย
กระดูกเบา
อร่อย
ขาไก่ไก่ขา
อยากกินข้างในอะป๊าป๊า
ข้างในเราต้อง
โอ้โห
ข้างในต้องไปหาอยู่ในสวนเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ตีนไก่
โอ้โห
ตีนไก่นี่ต้องคนฟันดีๆนะคะถึงได้แทะมัน
ยัดอะไรเข้าไปเนี่ย มันกินใบไม้เข้าไป
ดูข้างในดีกว่า ดูไส้มัน
ข้างใน
เอ้ย มันจะไม่มีไส้มั้งฟ้า มันจะมีแต่กลิ่นนะ
นี่ข้างใน
ขอกินกลืนหน่อย
กลิ่น เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวหั่นให้
กลืน
มีกลิ่นนะ น่าจะมีตับนะ
นี่ตับ
ที่นี่ตับ
แม่ครับ
อืมใส่
กลืนที่เขาขายเหรอ
อ๋อ มีไส้มีไส้
ป้าป๊าครับป้าป๊ากลืนที่เขาขายเหรอไอ้นั่นน่ะที่เพื่อนพ่อ ที่ทักทายกันมาเป็นนานแล้วอ่ะ
อ๋อ
ใช่
น้าคนที่ขายหมูย่างเหรอลูก
ใช่หมูย่าง
หมูย่าง หมูหมูย่าง
หมูย่าง
อันนี้จะเป็น
เขาชอบขายกลุ่น
ช้อนหน่อยสิป๊าป๊า
จะดูเหมือนไส้มันไอ้นั่นมัน
แต่แล้วเข้าไปนะไม่มีแต่ใบไม้
ไส้เหมือนจะไม่สุก
เออ เฮ้ยทำไมมีแต่ใบไม้อ่ะ
มันไม่ใช่ใบไม้ลูก มันเป็น
เอาหรือมันมันหรือ
ผัก
สมุนไพรนะเนี่ย
มันยังไม่สุกนี่
สมุนไพรแล้วทำไมมาอยู่ในนี้อ่ะ
มือใหม่หัดทำนะคะ
หมดเลย
ครั้งแรกอันนี้ข้างในยังไม่สุก
โอ้ยยังไม่สุกครึ่งนี้
อันนี้ยังไม่สุก
เราต้องเอาไปนึ่งใหม่ไหม
ตามใจ
อืม
เอาไปนึ่งใหม่
ดิบ
ยอดเลย
สุด
ไป <laughs> เอาไปนึ่งใหม่
มาขึ้นมา
เพราะว่ามันไม่ค่อยสุก
เอ๊ะ
รอบแรกก็เกือบหมดไปแล้วนะคะ ขาปีกน่อง หมดไปแล้ว ตีนขาปีกน่อง
เออ
นี่ก็จะเหลือ
อ่ะเทเลย
เออ
เหลือตับ
หืม
คือเหรอ
กึ๋นตับ แล้วก็ซี่โครงมัน
เหมือนมันแข็งแข็ง
เป็นไงป๊าป๊า
อร่อย
กลิ่นมันจะเป็นแบบมีขิงข่าตะไคร้เนาะเอ้ยไม่ใช่ขิง
อ่ะหอม
<laughs> ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอม
เครื่องต้มยำ
อ่า หอมเครื่องต้มยำ
สวัสดีครับผมเป็นคนที่รีวิวรถนะครับวันนี้
ใช่ไหม อ๋อ คนละเรื่องแล้วก็
ไปเรื่องครับนี่นี่นี่รถคันนี้แหละ
ครับผม ครับผม
นอก โน่โน่
น้อง
จิ้มไปเลยเนี่ย น้ำจิ้มอย่างอร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆนะ
น้ำ
น้ำ
ไม่ได้แกล้ง
จิ้ม
จิ้มอร่อย
ชม
จ้ะ
มาก
โอ้โห ดูมือเขาสิ เข้าไปด้วยเม็ดข้าว
กินเสร็จก่อนแล้วค่อยไปล้างอร่อยอร่อยครับ
<laughs> นี่ดูท่ากินท่ากิน
อย่างในท่านเลย เหมือนซอมบี้กับไททัน
อร่อยไหม อร่อยนะ อร่อยไหมครับ Google อร่อยไหมครับ Google ป๊าป๊าทำอร่อยไหม
อร่อยแต่ก็เร็วนี่จะหมดเนี่ย
อ้ำ
จานเดียวอิ่มแล้ว แม่บอกพ่อยังกินไม่หมดเลยพ่อ
มามีอิ่มแล้ว
ใช่ผมก็อิ่มแล้ว
อันนี้ให้ป๊าป๊า
โอ้โห
อืมดู ดูท่ากินของเขาซะก่อน
อื
อร่อยครับ
ม
อันนี้ไม่เคยทำกันเลยเนาะ
ครั้งแรก
แล้วก็ทำสูตรเองเลย สูตรของตัวเองเลย
สูตรหมักก็ตาม สูตรหมักก็ตามใจฉันเลยครับ
อ่า อย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้เลย
ฉันฉันชอบรสไหนฉันใส่ไปเลยฮะ
ชอบรสอะไรใส่ไปเลยค่ะ
แต่มันเน้นแต่มันเน้นเนี่ย
แต่
เน้นน้ำจิ้มฮะ แต่มันเน้นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอ่ะอร่อย
ใช่ทำน้ำจิ้มให้อร่อยก็พอ
อืม น้ำจิ้มก็เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ถ้าเราชอบรสอะไรแบบอร่อยของเรา ชอบแบบเค็มๆเปรี้ยวๆ เราก็เค็มๆเปรี้ยวๆ แต่ที่บ้านนี่จะชอบแบบหวานเค็มเปรี้ยว
ใช่
เอารวมรสเลยค่ะ
ใช่ครับ
อร่อย
ใช่รสได้เลย
รสจัดจ้านอ่ะ
เปรี้ยวหวานเค็ม
เดี๋ยวเขาจะ
นี่ใช้มือเลยนะฮะ
ใช้ไปเลยค่ะ
เนี่ยถ้ามันสุกแล้วมันจะลอกง่ายเลยเนี่ย
ใช้มือเนี่ยคือมือนี่แหละคืออร่อยสุดแล้ว
ใช่มือหนีมือเราเนี่ย
นะคนโบราณเขาก็กินมือกันใช่ไหมครับ
ใช่ แต่คนสมัยนี้เขากินช้อนกันแล้วแต่เนี่ยคนเนี้ยคือคนโบราณ
ป๊าป๊าเป็นคนโบราณใช่ไหม
ใช่ผมไม่ใช่คนโบราณ
ป๊าป๊าก็อายุเท่าไหร่แล้วห้าสิบหกแล้วนะ
หกสิบห้าห้าสิบหกเฮ้ยหกสิบห้า
เจ็ด
ห้าสิบหก
นี่ดูดูเหงื่อดูเหงื่อดูอร่อยไหมเหงื่อแตกอะลองคิดดู
อร่อย เขาเรียกว่าต่อมรับรสออก
ต่อมรับรสออก
ต่อมรับรส
อุ้ย
แต่ไก่ไก่บ้านอ่ะจะกินอร่อยค่ะ
ใช่
ผัดกะเพราก็อร่อย ต้มไก่ก็อร่อย ไก่บ้านนะคือทำอะไรก็อร่อย
ต้มบันก็อร่อยก็เลยดัง ต้มยำก็อร่อยครับ
ครับผม
เอาไหมลูก
ไม่เป็นไรครับผมอิ่มแล้วอ่ะ
อ้ำ
เนื้อข้าว
ร้อนเปล่า
ร้อนนิดหน่อย
ร้อนไหมครับ
ร้อนนิดหน่อย
นี่จกไส้ จกไส้จกพุงมาหมดแล้ว
เนี่ยไส้ออกหมดแล้ว
ตอนนี้ไส้อยู่นี่ มีไส้ มีกึ๋น มีตับ ตับอร่อยนะ
ไหน
กูเกิ้ล ลองกินตับไหม
เกินอยู่นะ อันไหนคือ
อันนี้ อันนี้ อันนี้หัวใจ
เฮ้ยขอกินหัวใจหน่อยอ๋อหัวใจที่คนนั่งขายไงหัวใจ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ บอกรสชาติสิ
เป็นไงลูก
รสชาติโอเคไหม
เหมือนตับเลย
อ๋อครับ
ครับ
เหมือนตับ
กรุบกรับกรุบกรับไหม
เจ็บ
นุ่มๆไหม นุ่มๆไหม นุ่มๆหนึบๆไหมครับ
หัวใจของเรา
อ๋อ ไม่ใช่หัวใจของไก่ลูก หัวใจของเราก็อีกอย่างหนึ่ง
นะคนกินคนชอบสูตรต้องมากินเนี่ย
เจ็บ น้องๆครับ
นี่นี่ คนถ่ายชอบกินตูด ป๊าป๊าหั่นตูดให้หน่อย
จากนี้เลย
อ่ะ มา จัดไป
จิ้มไหม
จิ้ม
เอาไหมเอาไหมครับ
พอค่ะพอค่ะ จะกินตูดให้ดูนะคะ ตูดไก่ อือหือ อือหือ
อืม
อืม ละมุนละมุน
ตูดหายไปเลย
ตูดกลายเป็นปากเลย
อร่อยเนี่ย ตูดมันจะมันๆ
ทำไหมลูก
ไม่เป็นไรครับผมผมอิ่มแล้ว
บางคนก็ไม่ชอบนะ อร่อย อืม แซ่บหลาย
ชั่วโมง
ด้วยความหิว หนังก็อร่อย
น้ำเผ็ดเผ็ดอีกแล้วโอ้โห วันนี้ผม
ตอนแรกตอนแรกก็ใช้ส้อมอยู่หรอกครับ มันร้อน
<laughs> นี่ตอนแรก
แต่มันกินมันกินไม่อร่อยใช้ส้อม
ตอนแรกมีส้อมมีช้อนมีมีด
มันกินไม่อร่อยครับ ใช้มือกินอร่อยกว่าครับ
ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊า
ตอนหลังขอบอกว่ามือดีกว่า
ป๊าป๊า ป๊าป๊าครับตรงนี้มีอะไรมั่ง
ใช่
ตรงนี้มีไส้นะครับ
ถึง
มีไส้ เหลือไส้ เหลือกึ๋น เหลือตับ
ไส้กึ่งตับเครื่องในอะลูกกินเลย
ผมอยากผม
แต่อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่เป็นขา
ผมอยากกินไส้อะไส้อยู่ไหน
เพื่อนอยากกินไส้ใช่ไหมอุ้ยป๊าป๊ายังไม่ได้หั่นมาเลย
หืม ไส้เด็ก
อ่ะ เอาเข้าปากเลย
เอาลงกัดเลย
อ่าครับ อืมเป็นไงครับ
ซอมบี้
ซอมบี้เหรอซอมบี้กินไส้เหรอครับ
ใช่ ใช่ซอมบี้เขาชอบกินไส้
อืม
กินไข่เหรอ
กินไส้
ไส้
<laughs> ดูท่าตักสิ ไอ้ท่าท่ากิน ท่ากิน ปอบสยองขวัญเลยอะ
ป๊าป๊าครับ
ครับ
ถ้าเป็นไก่แบบไก่มันแบบไม่เหนียวเนาะมันเป็นไก่เขาเรียกไก่แบบเพิ่งโตกลางๆอะไก่รุ่นๆอะไก่รุ่น
อ้าว ผมจะบอกว่า
ไม่ใช่ไก่แก่
ไม่ใช่ไก่แก่
ผมผมจะบอกว่าเฮ้ย ใช่แต่ไม่ซอมบี้กินได้เฉย
ตรงนี้นะที่มันมีชอบอะ
มันจะเป็นไอ้นี่มันเขาเรียกอะไรนะ
อะไร
หลังมันนะเขาเรียกอะไรปาก็ลืมแล้ว
เส้นกระดูก เส้นเนื้อมัน
อ้าวมันหายไปไหนแล้ว ไม่มีไหม
ตรงข้างในมันนะแต่คล้ายๆปอดแต่มันไม่ใช่ปอดเนาะ
ไม่มี
นี่ไงโปรด
แต่
อันนี้ตับกูเกิลกินเลยลูกอ้ำตับ
อ๋อ
เอายกเข้าปากเลยครับ โชว์ตับหน่อย อืม อืมอร่อยไหมครับ
ผมว่าตับมาจากนี่แหละ
เกลี้ยงเลย
เอ๊ะ
หมดเกลี้ยงไม่เหลือเนี่ยหมดเกลี้ยงไม่เหลือนะคะเนี่ย
กินอะไรเนี่ย
นี่
นี่ไม่มีนี่อะไรอ่ะพ่อ
นี่ก็หมดเกลี้ยง
นี่อะไร
ตับครับเดี๋ยวกันหยิบกินเลย เดี๋ยวมามีจิ้มให้
ตับอะไรเนี่ย
ตับตับไก่อะอ้ำอ้ำ
หมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย
เอาไหม
อะไร
ไม่เอามามีกินเองนะ
เกลี้ยง
รัตนา
อืม
หมดละ
หมด ผมอดกินเลย
รอกินกลืนมาป้า ป้าหันกลืนมาก
อ่ะ
ผมกินกลืนด้วย อุ้ยเลย กลืน ป๊าป๊าครับผมขอกินกลืนด้วย
อันนี้
แม่กินเนี่ย
นี่จิ้ม
โอ้ยผมกินผมกินด้วยกลืน
นี่นี่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าหั่นให้ครับลูก
จิ้ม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 
โหอดกินกลืนเลย
นี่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 
อืมอืม
อันนี้
แอะ
หันไปทางนู้น
อ่าม เป็นไงครับ
มันจะเหนียวเหนียวหน่อย
กลิ่นมันจะเหนียวเหนียวเนึบหนึบ
เหมือนหัวใจแบบเมื่อกี้เลย
อืมครับ
ใช่ละ นี่
เอาเลยป้าพอละ ก็จะไหม
กินอย่างเหมือนซอมบี้เลยเหมือนผีปอบอ่ะ ผีปอบ
กินแล้วก่อน
ผีปอบสามคน
อ้าวสรุปคลิปนี้ ประสบผลสำเร็จเกือบจะไม่สำเร็จเหมือนกันนะเพราะเราเราทำไม่สุกข้างใน ต้องเอาไปนึ่งใหม่เมื่อกี้นี้
มัน มันข้างในมัน แต่แต่ตัวข้างนอกมันสุกแล้วล่ะครับ มันข้างในมันมีไอ้นี่เยอะ มีเครื่องเครื่องต้มยำเยอะ
มันมีเครื่องเยอะ
ยัดเข้าไปเยอะมันก็เลย
ใช่
ไอ้แน่นเครื่องต้มยำมันเลย ไม่ไม่ค่อยสุก
ป๊าป๊า
แต่ตัวมันสุกแล้ว มันมีเหลือแต่ข้างในที่มันยังไม่สุก
ป๊า ทีนี้เหลืออะไรมั่งเนี่ย หมดแล้วครับ
ไม่เหลือแล้ว คือเกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้ว
เอาเป็นว่า
เกลี้ยงแล้ว ไม่เหลือกลืนอีกหนึ่งชิ้น
เฮ้ยผมขอกินกลืนหน่อย
จัดการ อ่าครับครับครับ
กลืนกลืนกลืนอ๋อแล้วกินกินกลืนออก
แกะเลยนั่นแหละหมดเลย
กัดเลยครับ กัดเลย
อืม
อืม โอเค อันนี้ให้ป๊าป๊า
หืม กินอะไรอะไรเนี่ย
คลิปนี้ จบ จบบริบูรณ์เหลือแต่น้ำ <laughs> อ่าป๊าป๊าบอกเพื่อนๆ
เอาเป็นว่า
กินอะไรนะไม่เนี่ย
ตึงก่อน เดี๋ยวมันกระเด็น คลิปนี้ก็
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพอแค่นี้ เดี๋ยวมีมี มี อะไรที่มาอัปเดตให้ชมใหม่ เดี๋ยวมาทำให้ดูครับ
ครับ
บ๊ายบาย
กูเกิ้ล สวัสดีครับด้วยสวัสดีสวยๆ
คลิปนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบา
สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บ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 
ยสวัสดีครับ
<laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ